เพจ เฟซบุ๊ก พรรคก้าวไกลรายงานข้อมูลบุคคลที่ถูกอุ้มหายในประเทศไทยนอกจากนายวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ย้อนไปในช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็เช่นนายเตียงสุริขันธ์นักการเมืองอดีตเสรีไทยที่ต่อสู้กับเผด็จการทหารนายชาญบุญนาคนายเล็กบุญนาคนายผ่องเขียววิจิตรนายฮยีสุหลงโตมีนาผู้นำทางความคิดเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิของมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ นายธนงโพอ่านผู้นำแรงงานที่ต่อต้านการรัฐประหารของรสช.นายสมชายนีลภัยจิตทนายความด้านสิทธิมนุษยชนที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นายกมลเหล่าโสภาพันธ์นักเคลื่อนไหวต่อต้านคอร์รัปชันที่แจ้งความการทุจริตเช่าที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยย่านสถานีรถไฟบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนายพลจีรักจงเจริญแกนนำกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงบางกลอย นายเด่นคำแล่นักต่อสู้เพื่อสิทธิในที่ดินทำกินประธานโฉนดชุมชนโคกยาวตำบลทุ่งลุยลายอำเภอคอนสารชัยภูมิผู้ต่อสู้กับการไล่รื้อชุมชนจากนโยบายทวงคืนผืนป่าของคสช.ส่วนนักเคลื่อนไหวที่ถูกอุ้มหายในช่วงสิบปีที่ผ่านมาก็เช่นนายสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์นายชัชชาญบุภาวันหรือสหายภูชนะนายชูชีพชีวสุดหรือลุงสนามหลวงและล่าสุดก็คือนายวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
แม่โขงการ์เด้นคอนโดมิเนียม กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา นักกิจกรรมประชาธิปไตยชาวไทย ที่ถูกอุ้มหายขึ้นรถยนต์ออกจากบริเวณนี้ เมื่อเย็นของวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยยังไม่รู้ชะตากรรม และยังไม่ได้รับความยุติธรรม แม้ทางครอบครัวได้ยื่นเรื่องต่อศาลกัมพูชา เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และยื่นเรื่องต่อ ดี เอส ไอ ในประเทศไทย แต่ยังไม่มีความคืบหน้า นักกิจกรรมชาวกัมพูชาจึงร่วมกันเรียกร้องให้มีการสืบสวนสอบสวน คืนความยุติธรรมให้กับนายวันเฉลิมและครอบครัว โดยรัฐบาลกัมพูชาต้องแสดงความรับผิดชอบ และต้องเคารพหลักสิทธิมนุษยชน ตามมาตรา สามสิบเอ็ด ของอนุสัญญาระหว่างประเทศ ว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลจากการถูกบังคับให้สูญหาย ความหวังที่มีต่อรัฐบาลชุดใหม่ภายใต้การนำของพรรคก้าวไกล ซึ่งจะเป็นช่องทางตามหาความยุติธรรมให้กับวันเฉลิม องค์การสหประชาชาติ ที่ประเทศกัมพูชาอยู่ในภาคีอนุสัญญานี้ และทางครอบครัวสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ได้ยื่นหนังสือไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่านายวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์สูญหายไปจากประเทศกัมพูชาจริง ซึ่งจะมีการประชุมในวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ ฐปณีย์ เอียศรีชัย ข่าวสามมิติรายงาน